ชมนะคะกับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจตังคนผู้ไทยนะคะท่านผู้ชม เมื่อนี้แอดมินสิพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขโชคลาภกับ คุณพ่อยุทธนะคะ เซียนยุทธนะคะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้เก้าสองหานะคะสำหรับงวดนี้เพิ่นสิให้ตัวใด เมื่อวานได้ลงคลิปไปแล้วถามพ่อน้อมว่าเพิ่นยังบ่ปล่อยบ่แน่เมื่อนี้เพิ่นอาจจะปล่อย แล้วก็เป็นได้นะคะ เดี๋ยวจังไดไปติดตาม รับชมรับฟังน้ำกันนะคะท่านผู้ชมตามไปพร้อมกัน ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินนำนะคะขับมอเตอร์ไซค์มาคือเก่าพี่น้อง ใครยังบ่กดติดตามก็กดติดตามให้นำนะคะ ไปค่ะท่านผู้ชม ไปหาตายุทธน้ำกันเนาะค่ะเนาะ อยากปล่อยอยู่แล้วตา
ปล่อยตัวมันมันคนสิไปเลี้ยง
อืม มันยากบ่มีคนเลี้ยงมันก็ต้องปล่อย
แม่น
แม่นบ่ล่ะ
เออ เขาว่ามันกล้วยน้อยมันบ่อน
แม่นบ่
ราคาบ่นั่นก็ว่าไปคือว่าเนี่ยในห้อยเขาเนาะ
บ่เขาก็เว้าไปเนาะ
เออ
คือว่าล่ะวะเขาบ่มักเขาก็เว้าไป
เออเหมาะสมราคาเขาหน้ามันมันเอาไปมันก็
แต่ว่าควายมันอ้วน เขาก็อยากได้ถือเนาะในห้อยก็เข้าใจอยู่
มันมันมันบ่ได้กำไรเขาว่า
อืม
ไปบ่ได้เขาว่าเห็นบักโลดเว้าให้ฟังว่าบักในห้อยโลดแต่ว่าเขามางวดว่าแต่บ่หมู่เขาก็มีดอกว่า
บ่ อืม
เขาก็สิบอกกัน
เอาเว้าสู่แฟนคลับฟังไหม จังใดก็คือคักแท้
โอ้ย
<laughs>
ทั้งบนทั้งล่างน้องนั่นเนาะ
ค่ะ
ปวดก้อนๆกับเขาคือกันโอ้ย
อืม
อ่ามึงเอ้ยวะ
โอ้ยงวดนั้นให้เขาสามตัวเนาะเนาะแต่หยุดเนาะ
เออ เออ
คอยว่าอ้าวคักอยู่เด้ คอยว่าหวา
ชวนเพิ่นแดงไปไปหินไปซื้อไปว่าว้ายมันใกล้เสียนั่นเพิ่นว่าเอาไปมาบ่ไปซื้อกันมันซื้อหน่อยจังอยู่น่ะวะ
มันบ่ได้มา เนาะ สามตัวเลย
อยู่สามตัวบ่มี เลี้ยงกันเลยนะแต่ว่างวดนี้ก็
หนูมาหาเจ้าอยู่บ่เห็นเจ้าหนูก็เลยขี่รถไกลหนูเลยไปหาพ่อหนอม
ตอนไหน
งวดก่อนไอ้ศูนย์สามหกอีหยังก่อนแล้วก็ยับมาอีกงวดหนึ่งก็ไม่ได้มาหาเจ้าสองงวดเนาะ
บ่แม่นไปทางอื่นบ่
อืม
แม่นทางนี้ไปทางอื่นบ่หรือมาตอนไหน
งวดวังหันนี่คนถือหลายอยู่บ่ตายศ
เพราะว่ามันแจ้งน้อยแจ้งอย่างนี้เพิ่นเขียนว่า
เจ้าถือหลายอยู่เด้เนาะ
ถึงตัวเขาเบิ่งในอันนี้
ทราบเบิ่งเนาะ เขาเบิ่งอยู่ในนี่นะแต่ว่าอันพ่อน้อมเราก็ เราก็บอกอยู่ของเจ้าเก้าสองหาเนาะเขาเจ้าถ่าตามเลขละอันเจ้าอยู่สิแม่
น้อมก็ฟันไป
ค่ะ
เขาเบิดตัวให้ซื้อเก้าสอง
ค่ะ
ห้าเก้าทว่าให้ บอกแล้วก็ให้เขาไปอันนั้นให้นะ
ค่ะ เพิ่นฟันธง
ฟันธงให้
โอ้ฟันธงแน่นอน
ความเบิดเชียนว่า
เขาทั้งบนทั้งล่างเลยตัวนั้น
เขาเบิดกอมโพ
โอ้
จังว่าบอกเมื่อวานเพิ่นก็เตี้ยไปหา
ธรรมดา ฮะ
เลขาหนอมให้เพิ่น ให้เราคำคำเนี่ย
<laughs>
เที่ยวหุ่นเนี่ยเพิ่นเจียนก็เลย
แม่นบ่ อ้าวพอว่า
ให้บอกตัวนั้นตัวนี้เพิ่นว่าให้จับคู่ให้นะ
ค่ะ
แต่ว่าบอกแล้วเมื่อวานนี่ห้วย
เมื่อวานเบิ่งคลิปเอาคนนี้ผัดขึ้นลงแล้วว่าทางนี้ผัดลงว่าพ่อหนอมยังบ่ทันได้ลงก็เลยว่าอ้าวพ่อหนอมว่าบ่ทันได้ได้
โอ้ไป
บัดนี้กลับไปฮอดเฮือนอ้าวทางนี้ปล่อยเลขแล้วตายเลยบานนี้พี่น้องต้องได้กลับมาหาตายุทธอีกแล้วก็เลยวางสิเนาะ
มาเปิดกำกำมาไปปล่อยก่อนด้วยเพิ่นเขาจะว่าเลขเขาห่วยนี่มาก็เอารถไปว่ะ
โอ้แม่นอยู่
เออก็มันจังบ่เสียเที่ยวถือบ่ถือเด้แต่เขาปั่นอยู่กรุงเทพแต่ว่าบ่เข้ากับพร้อมบัดนี้
ฮะ
บ่เข้ากับเลขประจำวันว่ะ
แม่นบ่ งวดนี้ได้ตัวใดก็คุณตายุทธเว้าสู่แฟนคลับเจ๊ตังฟังหน่อยค่ะ
<laughs> งวดนี้มัน มันออกวันอังคารเนาะ
ค่ะ
วันอังคารวันที่หนึ่ง
เบิ่งแล้วแน่นอนวันอังคารเนาะ
เออวันตรุษจีนนี่ซ้ำนี้แต่ว่าบ่บ่ได้เคลื่อนหรอกเนาะ
ค่ะ เป็นจะได้เจ้าคิดว่า
สองห้าแปดนั่นแหละ
งวดนี้ สองห้าแปด
เออ
โอ้ได้ตัวนี้เนาะ
ได้ตัวนี้ละสามตัวคูนี่ละ
สามตัวโคโลคือเก่า
คือเก่า วันนี้ให้
พี่น้องเฮาผู้ติดตามกะ จดไว้แล้วตัวนี้
ก็เท่านั้นแหละ
เอาให้ก่อนหมู่ได้นี่
ให้ก้อนหมูบ่ได้หลายตัวนี่
แต่ว่าให้
จับเอาวันนี้
ให้จังสี่นั่นดีได้อค่ะแต่หยุดเป็นหยังบ่เขาเจ้าก็จังสิบ่ได้ว่าเลขผู้นั้นผู้นี้นะ
จับแล้ว
เฮาเฮาให้ก่อนก็เป็นเลขของเฮานะ แฟนคลับให้เขานำให้เขาตามให้เขามีโชคก็จะได้คิดฮอดเฮาตัว
ก็บ่ว่ากันนี้ล่ะเดี๋ยวจะดวงไปนี่ล่ะ
เนาะ
เออ
อันเขาเจ้า
แต่ว่ากันกันแม่นบ่เข้าก็เข้าตัวนึงเนี้ยล่ะ
ที่แน่ๆของเจ้าเจ้าเคยเว้าเนาะ
ก็ตามหลักน่ะ เออ อันย่างบ่เข้ากันเขาเจ็ดตัวเขาแม่กันสามตัวต่อเลยนี่
อืม
ต้องมีตัวตัวนึงเข้าคันเป็นเฮาบ่เข้าเด้นี่
แน่นอนเลย
ในเลขนี่ว่าจะไปในเออในวันที่หนึ่งเลขท้าย
อันนี้แน่นอนเลย หนึ่งในสามนี่ติดแน่นอน
ต้องติดมา
บ่หลุดจักเถื่อ
บ่หลุดจักเทื่อบ่ผิดจักเทื่อห่วย
อ้าวท่านผู้ชมตายุทธเว้าก็ถือได้แต่พัดเบิ่งเลขเพิ่นมันบ่เคยหลุดจักเถื่อเด้ เพียงแต่ว่าบางเทื่อเฮาก็อาจจะจับคู่บ่ถือก็มีบางคนดวงบ่ดีก็จับคู่บ่ถูก
เออแม่น แม่นแม่น
บางคนดวงดีก็ให้จับถูกเนาะ
ผู้ซื้อเปลี่ยนก็จะจับหน้าจับหลังหน่อย ผู้ขาบ่ดีอันนั้นเดี๋ยวยิ่งตัวเดียวกูรู้ไปจนเขาบอกปู้เจ้าซื้อเลขคือบ่กลับเขาก็เจ้าของเจ้ามือเด้นี่
ค่ะ ยังสูตรเดิมบ่เดี๋ยวนี้
ฮะ
ยังสูตรเดิมบ่เจ้านั่น
สูตรเดิมคือกับเพิ่นแด้งเว้ากันมันมาเปลี่ยนสไตล์ใหม่เฮา
โอ ยค่ะ
ตีกลับไปกลับมาวันเพิ่นว่ามานอน
คุยกับพ่อแดงบ่
เออหมู่บ้านหมู่บ้านเมื่อก่อนเพิ่นมา
ค่ะ
มานอน
อ่า
มาอ่านเบิ่งเฮาก็เฮาก็บ่รู้ทุนนี่แต่ว่า
เนี่ยไล่มาเนี่ยแต่ยุทธมันบ่ได้ยิน
ตามหลักมันหกมันหกโตมันหกคู่แม่นว่า
ค่ะ ค่ะ
ไปครับ
อ่า
บนล่างแม่มันมีสามมีหก
ค่ะ
หกลงทุน ตัวละหมื่นนี่ก็ได้กำไรแล้วครับ พี่แดงเว้ากันอยู่ว่านนี่ก็
แม่นบ่ล่ะ เนาะ
เออ อันนี้เขาพอยิ่งคูรู
พ่อแดงแล้วก็บ่ค่อยอยากกลับเด้เนาะค่ะตายุทธ
ยังไข่อยู่ดิ
ยังใครก็เจ้าอยู่เจ้าหักโคโลวัดยิ่งตัวเดียวโลดโลดเจ้า
ไข่อยู่ ตัวเดียวก็บ่ได้เอาบ่ได้ว่าบนล่างเอาตัวเดียวนี่นะบ่ได้เกี่ยวกับล่าง
โคโลอีหลีเจ้าบ่ได้เกี่ยวกับนั่นบนอย่างเดียวบ่
จนเจ้าเมื่อว่าเจ้าซื้อเลขจังได้กลับเนี่ยบ่บ่บ่ว่ะ มานอนคิดถึงความเขาเจ้าเอา
นั่นเจ้าก็คือพ่อบ่ค่ะ
ก็คิดหลายเทื่อแล้วก็มาทบทวนเดี๋ยว ใครของเฮาหลุบทุนอยู่ไปหมดล่ะ
แม่น แต่ว่าเขาว่าโอ๊ยตายุทธ
เอางวดละเจ็ดพันงวดละเจ็ดพันก็เอาไปยังอันนี้ดึงใจว่าจะเอาเป็นหมื่นมันบ่ได้
เจ้าเพิ่นว่าบ่บ่บ่เพิ่นว่าเอานี่ละเพิ่นว่าเจ้าเจ้าเว้าแต่จังซั่นอ้าว
เออ เออแม่น แม่น
คน
ก็เท่านั้นแหล้วตังค์
ไปบ่กลับตับแตกบ่เขาว่า
เปลี่ยนสไตล์ใหม่มันดี
อืม
ตีกลับหกหกตัวเท่านั้นเนาะ
แสดงว่าเจ้าของอันผู้ให้นี่บ่ถือพี่น้อง
บนล่าง บ่ถือ
<laughs> มันเป็นแต่อยากหัวอยู่เด้เนาะ
ส่วนมากผู้ให้บ่ถือกอก
ปกติคนให้นี่เขาเขาเจ้าต้องมั่นใจในเลขของเขาเขาต้องเอ็ดเป็นเด้ ฮู้จักไปฮู้จักมาฮู้จักขึ้นฮู้จักลง
เพิ่นจะบ่ให้ถือบ่ผู้บอกคืออยู่
<laughs>
ให้ลูกขาถือให้ลูกมือถือ บัดนี้ก็ไปหา เลขาหนอมให้เขาจับกูให้
อืม
มันคือเสี้ยนบ่
เอาวันนี้ตายุทธนั่นคือ เอายามสามตัวให้ไหมก็ดูตัวใดก็
สองห้าแปด
สองห้าแปดบันนี้เจ้าของมักตัวใดค่ะ
โอ้ย ว่ามันแปดมีอยู่แหล้ว
ตัวใดนำเจ้าของในความรู้สึกเจ้าของ
ก็ตามรักกันห้าแปดต้นเนี่ยท่าน
ห้าแปด
อืม
เน้นตัวเน้นเจ้านี่ เน้นห้าแปดมันบ่ค่ะ
เออตัวเดียวคูรูไปเรื่อย
อ๋อตัวเด่นนี่คือแปดบ่
แปด
อ๋อ
มักแปดทีเดียว
งวดนี้เนาะ
งวดดีละงวดวันที่หนึ่งนี่ละตุ๊ดจีนนี่ละ
เอาพี่น้องอันนี้เฮากระทายทำให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิง เพราะว่าตัวเลขแนวทางที่ตายุทธให้มาน่ะตายุทธบอกว่ามันเข้าทุกงวดแต่ว่า สามนี่ติดหนึ่งในสามนี่มาแน่นอนตัวเลข
แมน หนึ่งในสามตรงมา
ค่ะ เจ้าสิมีดวงเจ้าสิมีโชคเจ้าสิจับคู่ถืกบอปิ้นไปปิ้นมาถืกบอขึ้นเหนือลงใต้ได้บอ ต้องพิจารณาเอาเนาะ
เออมันก็มีหกตัวเท่านั้นมัน
ค่ะ
กลับไปกลับมาบนล่างไง
แต่ว่าคิดว่าต้องมีคนถืออยู่ในแต่อยู่ที่คนเบิ่งคลิปนะเจต่างคิดว่าสิ
ถือตัวเขาว่าถือหลายอยู่ดิมันแจ้งหน่อยมันนู่นอุดมบ้านนี้ยังถืออยู่เบิดดิ
แม่นบ่ ค่ะเขาเจ้าตามเลขเจ้าอยู่
บ้านเน่าก็ถืออยู่เห็นบ่
ค่ะ
บ้านเน่าก็ถืออยู่
อืมบ้านเฮาถืออยู่บ่
ถืออยู่ได้เห็นเป็นหนอมมาอยู่ถืออยู่ดิ
อ๋อค่ะ
นอนฟังกินแต่ ผู้หญิงเกียเก้าสองห้า เอ้ามันเลขตั้งนี้บ่ไปซื้อว่าทางนี้อยู่เฮือนนะเพิ่น
<laughs> จะฟังเหรอ จะฟังว่าเข้าเจ้าซื้อเลขอันนี้บ่
เอ้ยชื่อกันตอกว่า
ค่ะ
ผู้หญิงเกียบ่เคยสิเก้าสองห้าเอาอยู่ ฟังอยู่
<laughs> เลขกูตัวเดียวสิ
เอ้ามันเลขตั้งนี้ว่า
ค่ะ
ไปผู้บอกคุณ ก็ลงทีละมื้อนั้น
ค่ะ
เขาเจ้าก็สิเบิ่งเนาะ อีเทพเพิ่นท้องเบิ่งก็ท่า
อืม
มันก็
เอาสำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมกับพิจารณาไว้เนาะตาเนาะ
เท่านั้นล่ะ
เอา
วันที่หนึ่งนี่ล่ะ
ฮะ
วันที่หนึ่งนี่ล่ะเดือนที่มาเนี่ยวันอังคารนี่ล่ะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สรุปตัวเลขของตายุทธนะคะสองห้าแปดนะคะสำหรับตัวเน้นเพิ่นว่าเน้นห้าแปด เน้นห้าแปด ตัวเด่นเพิ่นว่าก็คือเลขแปดนะคะท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะเป็นกำลังแรงใจในการติดตามหาตัวเลขโชคลาภนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะท่านผู้ชม ใครอยากเอ่อติดตามคลิปใหม่ๆก็ต้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ใครยังบ่กดติดตามให้กดติดตามไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้โชคๆมันหมานสุกูสุขคนในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อย หกสิบห้านะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ